ทุกคนคงจะทราบกันดีนะครับว่าในแต่ละประเทศก็มีทั้งกฎหมายและข้อบังคับต่างๆที่แตกต่างกันออกไป แต่คงจะไม่ได้นึกถึงความแตกต่างของกฎในโรงเรียนของแต่ละประเทศมากเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่าในทุกโรงเรียนก็ต้องมีกฎเกณฑ์ และกฎเกณฑ์แต่ละโรงเรียนนั้นก็คงจะเหมือนๆกัน ถ้าคุณผู้ชมกำลังคิดแบบนี้อยู่ ผมบอกเลยนะครับว่าคุณผู้ชมกำลังคิดผิด เพราะว่าโรงเรียนในเกาหลีใต้มีกฎของตัวเองที่แตกต่างจากที่อื่นๆ และที่สำคัญบางกฎนั้นก็ยังแปลกประหลาดจนทำให้หลายคนอาจจะสงสัยเลยก็ได้นะครับว่ามันมีกฎแบบนี้อยู่ด้วยหรอ ซึ่งกฎเหล่านี้หากคนไทยอย่างพวกเราได้ยินก็คงจะปวดหัวกันแน่ๆ และคิดว่ามันเป็นกฎบ้าๆที่ไม่มีใครอยากจะทำตาม แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่ามันเป็นเรื่องปกติของนักเรียนในเกาหลีใต้ที่พวกเขาปฏิบัติกันอยู่ทุกวัน โดยกฎแปลกๆของโรงเรียนในเกาหลีพวกนี้มันจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลย แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ มีเรียนวันเสาร์ สำหรับนักเรียนนะครับอาจจะไม่คุ้นชินกับการที่จะต้องมาโรงเรียนในวันอื่นนอกจากวันจันทร์ถึงศุกร์สักเท่าไหร่ ยกเว้นจะมาทำกิจกรรมใช่ไหมครับ แต่ว่าในโรงเรียนที่ประเทศเกาหลีใต้เขามีคลาสเรียนวันเสาร์ด้วย เรียกได้ว่าที่เกาหลีนั้นเขาเรียนกัน 6 วันต่อสัปดาห์กันเลยทีเดียว ซึ่งจริงๆแล้วในสมัยก่อนเด็กนักเรียนเกาหลีก็ต้องมาเรียนวันเสาร์ทุกสัปดาห์ ซึ่งทำให้เด็กและก็ผู้ปกครองนั้นเครียดเกินไป ทางรัฐบาลเกาหลีจึงได้แก้ไขให้นักเรียนเนี่ยมาเรียนวันเสาร์แค่เดือนละ2ครั้งเท่านั้น แต่แน่นอนนะครับว่าเด็กเกาหลีหลายคนก็ยังไม่อยากจะมาเรียนวันเสาร์อยู่ดี มียูนิฟอร์ม ห้ามแต่งหน้าหรือใส่เครื่องประดับทุกชนิด ถ้าไม่นับโรงเรียนมัธยมแบบพิเศษที่เกี่ยวกับศิลปะการแสดงอาร์ตต่างๆที่ให้อิสระการแต่งหน้าทำผม โรงเรียนในเกาหลีส่วนใหญ่นะครับก็จะมียูนิฟอร์มชุดนักเรียนเป็นของตัวเอง และที่สำคัญนักเรียนทุกคนเนี่ยต้องเปลือยหน้าสดมาเรียน อันนี้เราน่าจะเคยชินกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าโรงเรียนรัฐบาลในประเทศไทยก็ไม่ได้แต่งหน้ากันอยู่แล้ว แต่ที่โหดกว่านั้นก็คือเขาเนี่ยไม่ให้ใส่เครื่องประดับทุกชนิดด้วย ไม่ว่าจะเป็นต่างหู กำไลแขน แหวน หรือแม้กระทั่งนาฬิกาก็ห้ามใส่มาโรงเรียน ถ้าเกิดเป็นโรงเรียนที่เคร่งๆหน่อยเนี่ยนะครับเขาก็ห้ามทาลิปสติก เพราะว่าถ้าทาลิปสติกใส่ปากที่มีสีสัน ก็จะโดนทำโทษเลยในทันที ดังนั้นถ้าเกิดเห็นนักเรียนเกาหลีแต่งหน้าสวยๆใส่ชุดนักเรียนลงใน IG บางคนเนี่ยนะครับก็ไม่ได้แต่งไปโรงเรียนจริงๆหรอก เพราะว่าทำเพื่อแค่ถ่ายรูป หรือว่าเอามาอวดในโลกโซเชียลมีเดียเท่านั้น ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วก็ไม่ได้ต่างจากไทยสักเท่าไหร่ เข้าโรงเรียนมาแล้วใส่ได้แค่รองเท้าแตะเท่านั้น เมื่อฟังมาจนถึงกฎข้อที่ 3 เชื่อว่าคุณผู้ชมนะครับน่าจะเริ่มสัมผัสได้ถึงความแตกต่างจริงๆแล้วใช่ไหมครับ อันนี้เนี่ยเริ่มแตกต่างจริงๆ และถ้าใครเคยดูซีรีส์ญี่ปุ่น คงจะเคยเห็นฉากที่นักเรียนเนี่ยนะครับเขาเดินจากประตูรั้วโรงเรียนเข้ามา แต่พอถึงตึกแล้วก็จะเจอกับตู้เปลี่ยนรองเท้าเป็นอันดับแรก ซึ่งในเกาหลีก็แบบนั้นเลยนะครับ เป็นกฎเดียวกันกับในซีรีส์ญี่ปุ่น ถ้าเราไปเรียนที่เกาหลี เราก็จะต้องถอดรองเท้านักเรียนใส่ล็อกเกอร์ก่อน แล้วก็ใส่รองเท้าแตะเดินในตึกเรียน ถ้าใส่รองเท้าผ้าใบนะครับ หรือว่ารองเท้าอื่นๆวิ่งไปมาบนห้องเรียน ก็จะโดนเรียกผู้ปกครองในทันที เพราะถือว่านักเรียนไม่เคารพระเบียบวินัย และทำผิดกฎของโรงเรียน ส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือ รองเท้าของเด็กนักเรียนเกาหลีเนี่ยนะครับ มักจะไม่สนใจเรื่องของสีหรือว่าลวดลายสักเท่าไหร่ ขอแค่เป็นรองเท้าผ้าใบเท่านั้นก็พอแล้ว ต้องมีมารยาทสุดๆในชั้นเรียน ถ้าอยู่ในโรงเรียนเอกชนหรือว่านานาชาติ ทุกคนเนี่ยคงจะชินกับการยกมือถามอาจารย์หรือว่าถามครูใช่ไหมครับ หรืออาจจะเป็นการเปิดประเด็นถามกันในชั้นเรียนได้แบบปกติ ถ้าจะแอบหาวนอนหรือว่างีบเนี่ยก็อาจจะโดนเล็งๆ แต่ไม่ได้รุนแรงเท่าในโรงเรียนเกาหลีนะครับ เพราะว่าที่เกาหลีเนี่ยนักเรียนทุกคนจะต้องตั้งใจเรียน และก็มีมารยาทในชั้นเรียนแบบสุดๆ ห้ามถามคำถามระหว่างคาบ เพราะว่าครูนั้นนะครับจะมองว่ามันไร้มารยาทหรือเป็นการท้าทายครู อวดตนเองว่ามีความรู้มากกว่าอาจารย์สำหรับข้อนี้นะครับเด็กโรงเรียนรัฐบาลในไทยเนี่ยอาจจะมองว่าเฉยๆ แต่สำหรับประเทศที่เรียกได้ว่าพัฒนาแล้วอย่างเกาหลีใต้ แต่กฎบางอย่างยังค่อนข้างโบราณ จึงทำให้หลายคนเนี่ยมองว่ามันเป็นกฎที่แปลกแบบสุดๆเลย เอาขยะไปทิ้งเอง และต้องทำความสะอาดถังขยะด้วย สำหรับกฎข้อนี้บังคับในโรงเรียนทั้งเกาหลีและญี่ปุ่นเลยนะครับ เราอาจจะเคยชินกับการทำเวรทำความสะอาดห้อง เอาขยะไปทิ้ง แต่ทิ้งแล้วก็จบไม่ต้องไปล้างถังขยะ ไม่ต้องเก็บกวาดบริเวณที่ทิ้งขยะ หรือที่เอาขยะไปเผาเลย ยกเว้น Big Cleaning Day แต่เด็กเกาหลีเนี่ยนะครับเขาทำกันเป็นเรื่องปกติ นอกจากหิ้วถุงขยะไปทิ้งแล้ว บริเวณด้านนอกห้องเรียนที่มีขยะ ถ้าสกปรกก็ต้องทำความสะอาดด้วย จะโยนถุงขยะไปทิ้งส่งๆ แล้วก็วิ่งกลับห้องเนี่ยไม่ได้นะครับ เพราะถ้าทำแบบนั้นจะถือว่าผิดกฎของโรงเรียนในทันที และจะโดนประกาศชื่อเรียกให้มาล้างถังขยะอยู่ดี ชุดนักเรียนเกาหลีจะเปลี่ยนไปตามฤดูกาล ในโรงเรียนไทยปกติไม่ว่าจะฤดูร้อน ฤดูฝน หรือฤดูหนาว เราจะใส่ชุดนักเรียนชุดเดิมๆตลอดไม่เคยเปลี่ยนใช่ไหมครับ แต่เกาหลีเนี่ยไม่เป็นเช่นนั้น ชุดยูนิฟอร์มของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนไปตามสภาพอากาศ อย่างเช่นในช่วงฤดูร้อน เสื้อก็จะเป็นแขนสั้น แต่ฤดูหนาวเนี่ยก็จะมีเสื้อสูทเข้ามาด้วย เป็นแบบแขนยาว ซึ่งที่ต้องเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าในฤดูหนาวที่เกาหลีเนี่ยมันจะหนาวมากๆ หนาวจนมีหิมะตก เขาจึงมีกฎให้นักเรียนนั้นใส่สูทที่เป็นเสื้อแขนยาวมาโรงเรียนได้ เพื่อกันหนาว แต่ถ้าเปรียบเทียบกับไทยก็คงจะเหมือนช่วงวันที่อากาศเย็นสักหน่อย แล้วนักเรียนเนี่ยใส่เสื้อกันหนาวหลากสีมานั่นแหละครับ แต่ในโรงเรียนเกาหลีเนี่ยมันจะเป็นเสื้อกันหนาวแบบเดียวกันหมดเลย โดยจะเป็นเสื้อที่ทางโรงเรียนเขาแจกให้ เพื่อเป็นความระเบียบเรียบร้อยและไม่หลากสี ห้ามนักเรียนดื่มกาแฟ หนึ่งในกฎใหม่ล่าสุดของโรงเรียนในเกาหลีใต้และยากที่สุดสำหรับคนรักกาแฟ โดยในปี 2013 โรงเรียนถูกห้ามไม่ให้ขายเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนอย่างเช่นกาแฟให้กับนักเรียน แต่นักเรียนที่ฉลาดบางคนเนี่ยก็สามารถหลีกเลี่ยงข้อห้ามนี้ได้ ด้วยการซื้อกาแฟจากตู้จำหน่ายที่มีให้สำหรับครู แต่สุดท้ายแล้วนะครับในปี 2018 เครื่องจำหน่ายกาแฟอัตโนมัติในโรงเรียนทั้งหมด ทั้งประถม มัธยมต้น และมัธยมปลายเนี่ยก็ได้ถูกสั่งให้เอาออกไปกันจนหมดแล้ว ซึ่งนี่ก็เป็นกฎข้อห้ามแปลกๆที่ไม่รู้ว่าพวกเขาเนี่ยจะห้ามนักเรียนดื่มกาแฟกันทำไม แต่มันก็คงจะมีเหตุผล ไม่เช่นนั้นนะครับรัฐบาลเกาหลีเนี่ยก็คงไม่ออกมาสั่งห้ามแบบนี้ ห้ามเข้าห้องเรียนอื่น หลายคนที่มีเพื่อนเรียนอยู่ในโรงเรียนเดียวกันแต่ต่างห้อง เวลาพักก็อยากจะเข้าไปเมาส์เข้าไปคุยกับเพื่อนที่ห้องเรียนของเพื่อนกันใช่ไหมครับ แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเราไม่สามารถทำแบบนี้ได้ในโรงเรียนเกาหลี เพราะบางโรงเรียนไม่สามารถที่จะเข้าห้องเรียนอื่นได้นอกจากห้องเรียนของตัวเอง หากอยากเจอเพื่อนนะครับก็ต้องออกไปเจอกันข้างนอกแทน ห้ามเดท บางโรงเรียนในเกาหลีเนี่ยมีกฎห้ามไม่ให้นักเรียนเดทกัน นักเรียนทุกคนนะครับถูกกีดกันจากการออกเดทแบบเปิดเผย และก็อาจจะได้รับการลงโทษหากถูกจับได้ แม้จะไม่ใช่ทุกโรงเรียนในเกาหลีที่มีกฎข้อห้ามแบบนี้ แต่กฎนี้เนี่ยก็มีจริงๆในเกาหลีใต้นะครับ ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่โรงเรียนหรือว่าสถานศึกษาในเกาหลี จะมีการแยกชั้นเรียนระหว่างเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายเพื่อป้องกันไม่ให้นักเรียนเดทกัน เพราะคนเกาหลีเนี่ยมองว่าความรักเป็นอุปสรรคต่อการเรียนรู้ หากนักเรียนนะครับรักกันและก็ออกเดทกันในโรงเรียนหรือว่าสถานศึกษา พวกเขาก็จะไม่สนใจเรียน จึงทำให้รัฐบาลเนี่ยต้องมีกฎข้อห้ามแบบนี้ขึ้นมา ห้ามใช้โทรศัพท์ คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่านักเรียนในเกาหลีเนี่ยไม่มีใครใช้โทรศัพท์ในโรงเรียนเลย เพราะหากคุณครูจับได้ว่านักเรียนเนี่ยแอบเล่นโทรศัพท์หรือว่าพกโทรศัพท์ไปในโรงเรียน เขาจะยึดในทันที และเพื่อให้แน่ใจว่านักเรียนจะไม่แอบส่งข้อความหรือว่าเล่นมือถือในห้องเรียน โรงเรียนส่วนใหญ่ก็จะเก็บโทรศัพท์ของนักเรียนในตอนเช้า และส่งคืนให้ในตอนเลิกเรียน เพื่อให้นักเรียนนะครับได้โฟกัสกับการเรียนมากขึ้น และไม่สนใจในเรื่องอื่นๆ การดัดและทำสีผม นโยบายเกี่ยวกับชุดนักเรียนของเกาหลีใต้เนี่ยเคยเข้มงวดมาก ในอดีตมีกฎชัดเจนถึงความยาวของกระโปรงที่สามารถใส่ได้สำหรับชุดนักเรียนในฤดูร้อน และการแต่งหน้าหรือแม้แต่เครื่องประดับจะสามารถใส่ได้หรือไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของโรงเรียน แม้ว่าเรื่องกฎเหล่านี้เนี่ยนะครับจะยังเป็นที่พูดถึงกันอยู่มากบนโลกของอินเทอร์เน็ต แต่ว่าในปัจจุบันนี้ก็ถือว่าไม่ได้บังคับใช้อย่างเคร่งครัดมากเท่าไหร่ และจะมีก็แค่บางโรงเรียนเท่านั้นที่ยังคงบังคับใช้กฎแบบนี้อยู่ แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่เกี่ยวกับยูนิฟอร์มก็คือ นักเรียนเนี่ยจะได้รับอนุญาตให้ดัดและก็ย้อมผมได้หรือไม่ แต่ละโรงเรียนเนี่ยก็จะใช้ดุลพินิจของตนเอง ดังนั้นนะครับกฎของแต่ละโรงเรียนจึงแตกต่างกันออกไป ซึ่งบางโรงเรียนก็อาจจะอนุญาต แต่บางโรงเรียนนั้นก็อาจจะไม่อนุญาตเช่นกัน ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกฎในโรงเรียนเกาหลีที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ มันเหมือนหรือว่าแตกต่างกับกฎในโรงเรียนไทยที่คุณผู้ชมเคยเจอมาบ้างหรือเปล่า ต้องบอกเลยนะครับว่ากฎพวกนี้ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะมองว่ามันเป็นกฎแปลกๆ แต่มันก็เป็นกฎที่มีอยู่จริง และนักเรียนเกาหลีทุกคนต้องปฏิบัติตาม ส่วนคุณผู้ชมเห็นด้วยกับกฎเหล่านี้หรือเปล่า ก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ เอาละครับเรื่องราวโดยประมาณนี้ หากชอบใจหรือว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ ในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีก ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ